ปกติมันจะติดสามช่อง บางวันก็ติดสองนะคะ ถ้าไม่อยากให้แบบมันเยอะเกิน อุ๊ย นั่น ชิบ ชิบ อ้าว ไม่ติดอ่ะ ฮึบ หนึ่ง เออ ติดละ อ้าว ติดเอียง รำคาญมาก จะเสร็จไหมวันนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน เออ เหมือนกัน แล้วเธอก็ใส่แต่กางเกงดำแล้วฉันก็ใส่แต่กางเกงขาวออกเพราะว่าเธอเมนมา
อะไรนะ
ป่าบอกว่าเธอใส่แต่กางเกงดำแล้วฉันก็ใส่แต่กางเกงขาว นี่นะคะ ติดขนตาเสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะพี่แจ็ค เสร็จแล้วเราก็จะ กรีดตานะคะ หน้าไม่เต้าหู้แล้วนะคะ หน้าเริ่มมีสีสัน
อย่ายุ่งนะจ๊ะ
ว้าย
อุ้ยบิ๊ม
แตก
แตก
อ่ะไม่แตก
โอ้ย เอาติดฟิลเตอร์จบ
อือหือ
ดอกวงดอก
กรีดตานะคะ
มีที่เดียวในบ้านนะที่แต่งหน้าได้
จริง
เหี้ยโคตรแห้งอ่ะ อีกรอบอีกรอบ
อะไรอะ
อุ้ยอุ้ยขอโทษครับ
อะไรอีกรอบเหรอ
ครีม
มึงใช้ครีมอะไรวะ
จะลาแม่ ใช้กูใช้เซรั่มอับเลยอะ ชิเซโดกับเอสเต
อ๋อ กูไม่ได้เอาเซรั่มมาด้วยซ้ำ ตลกตัวเองวะ
เอาไหม
เพราะตอนแรกกูคิดว่ากูจะซื้อลังโคมใหม่ที่นี่ ลังโคมกูจะหมด สรุปกูยังไม่เจอลังโคมเลย มึงงงปะ
เอ้า
มันก็ทำไมอะที่นี่เขาไม่ใส่ลังโคมกันหรอ กรีดไม่ออกเดี๋ยวจะใช้แบบ อันนี้ใช้เป็นแบบอย่างนี้เลยจบ แบบปากกาซื้อแล้วมันชอบมีปัญหาอย่างเงี้ยทุกคน กรีดแบบสีไม่ติด ซึ่งไป บำรุงเยอะๆผิวแห้งพี่จอยหนูไม่ได้เอาอะไรมาเลยอะแล้วแบบอันที่มาซื้ออะก็คือแพ้อะ หนูก็เลยไม่ ไม่ได้ทาอะไรเลยวันนี้ก็ไม่ได้ทา สู้ชีวิตมากอะหนังหน้า แล้วมันแพ้ไปหมดเลย มีแต่ผื่นนะคะตอนเนี้ย ทุกอนูของใบหน้ามีแต่ผื่น แย่จัง เวลาหนูกรีดตาอย่างเงี้ยคุณแม่ก็บอกว่า หน้าก็ ดีอยู่แล้วชอบไปแต่งให้ดูหมวย หนูก็แบบเอ้า มันต้องหน้าเราหมวยแล้วแต่งให้ดูดีสิ ไม่ใช่ หรือกรีดตาแล้วมันดูจีนขึ้นหรอ คิดถึงคุณแม่จัง คิดถึงคุณแม่กับกินซ่า คิดถึงคุณณปภากับเด็กชายเมคินกินซ่าหมาน้อย กินซ่าชื่อจริงชื่อเมคินนะคะ มาจากคำว่าเมฆ ปิดเสียง
ทำไมบอกกู
เดี๋ยวเปิดเสียงแหละ ไม่เพราะว่าตอนแรกกูจะแต่งหน้าบนรถไฟไงแล้วกูก็แบบโอเคเรา
อ๋อ
แต่งหน้ารอ แต่กูเสร็จละ
อ่ะเสร็จแล้ว
ใช่จ้า
เยอะใช่ไหม กูทำเมื่อวานวันนี้แค่คอนซีลเลอร์กับ contour ให้แบบทะเลทะเล พอ โหใต้ตากูทะลุฟิลเตอร์อะ
ได้
วันนี้วัน
ฉันทำอะไรรอเธอดี ม้วนผม
เออเออไปเอาที่ม้วนมากูเสียบกูเสียบไปตรงนู้นย้ายมาตรงนี้
คุยเธอผมฉันม้วนตั้งแต่ยังไม่ได้ม้วนอะ
เออไปม้วนให้มันสวย
ฟิลฟิลปะ ฟิลฟิลไปเลย เพราะอยากได้แค่ปลายอยู่แล้ว เอาม้วนเพิ่มก็ได้ แต่อันนี้มันก็โอเคแล้วนะเนี่ย
ๆซะหน่อยบิม อย่าธรรมชาติมาก เจอทะเลแล้วหยุ่มนะคะ
ก็ได้ เหมือนลืมทำอะไรกับหน้าไปแต่ว่านึกไม่ออก เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง ปึ๊บ ชื่อเพราะด้วยกินซ่า กินซ่าเมคินนี่คุณคุณแม่ตั้งให้กินซ่าค่ะ เมคินกินซ่าหมาน้อย ฮะ ไม่กูกำลังหาไอ้นั่นอะ แป้งอะ เจอแล้ว จะตัวปัญหานะคะ ไม่กำลังคิดว่าต้องทาหน่อยเพราะว่าเมื่อวานมันนั่น
อะไร
แป้ง ขอโทษนะเดี๋ยวขอแป้งหน่อย
ได้เอาเลย
นี่นะคะ ฮึบ อ้าวอ๋อโอเคได้อยู่ อ้าวเมื่อวานลืมชาร์จ หน่อย ลืมได้ไง บีมนึกว่าหนาวเธอตอนนี้ก็ประมาณสิบเจ็ดองศา แต่ฉันจะไปทะเลทำไมล่ะ ฉันจะไปทะเล ทุกคนไม่ได้อ่ะ คือในนั้น อากาศเท่าๆกัน ใช่จ้า แล้วเมื่อคืนคือคุยกันว่า เฮ้ยหรือเราจะนั่งตรงขึ้นไปสวิสแบบ แต่คือลางานเพิ่มไม่ได้ละ มันไม่พอ ขอบคุณค่ะพี่แจ๊ค อย่าลืมทากันแดด เออเดี๋ยวทาตัวแล้วกัน หน้าไม่ทาแล้ว โอ้ขอบคุณค่ะพี่บีบี เทพบีบีนะคะ คือถึงหนูจะรู้ว่าหน้าหนูจะแห้ง แต่หนูก็ยังจะทาแป้งเข้าไป ทำไม ทำไมเป็นคนแบบนี้ ลาออกได้เที่ยวตลอดไป แล้วจะเอาเงินที่ไหน กินข้าวคะ เอาเงินที่ไหนไปเที่ยวคะ แบบนะไปรีดผม อุ๊บ <laughs> วันลาหมดหรือยัง ไม่หมดค่ะ รอบนี้ลาแค่สองวันเอง คุ้มมาก ช่วงสงกรานต์ต้องมา อึ๊บ เดี๋ยวจะรีดผมด้านบนก่อนนะคะ แล้วฝั่งด้านล่างก็คือจะม้วน แต่ด้านบนจะรีด ขอบคุณค่ะ คุณไมมิน ดังนิดนึงทุกคนตอนรีดผมด้านบนอะแบบ น้องอะอ้าว น้องเป็นอย่างอะอ๋อเสร็จแล้วลูก เธอเจน่ารักมากเคยขอบคุณค่ะ อ้าวใช้ไหมคะ โอ้ย คนยิ่งรีบๆอยู่ ก็จะมาไม่เข้าอะไรตอนนี้ ตอนที่จะเสียฉันไป โอ้ยน่ารำคาญมากเลยอะเข้าไปสิ อุ้ยมีคนเชิญ Hi
Hi.
해, 진짜 좋아.
사
진짜 좋아.
ไหนอ่ะ
어, invite one your friend. Let's go to match.
สวัสดี ค่ะ
Oh, okay. I have no friend.
So pretty.
어, 어, 태국 인플루언서야. 그리고 시청자가 육백 명이야.
bimbeambab.
엄청 좋아.
bimbeambab.
그
Hello. Wow.
많이 넘어와서 그거 할 거야, 아마. 한 달
야, 이거 빨리 가자. 이거 빨리 가자.
어. 어,
응, 응.
하고 있 나?
ไม่มีใครเข้ามาเลยทุกคนเออมาแล้ว
하고 있나? 오케이.
Hi.
소 피 너
Hello.
嗨。
도, 와, 대박. 소피 너 도 추천이 뜬대.
어허. 진짜?
어, 너 나랑 있었
너무 고마워.
哦
어. Let's go.
Hello. Let's go, man.
，Hello Hello，
그니까.
哇，都是韩国人，怎么能连到我了？
어, 소피 는
ทุกคนช่วยหน่อยค่ะ
그러 게.
เราจะ ต้องไม่
Where are you
같이 매
แพ้นะคะ
from?
치 중이어서 너도 뜨나 봐.
ศึกครั้งนี้
유주야 고마워.
몰라, 나도 몰라. 아닌가?
จีนทำไมมันชะเสียบไม่
근데 나
소피 순위 있을 수도 있는 거 아니 야?
เข้าวะไอที่เป่าผม
근데 오늘 약간 사람들이 좀 덜 긴 하더 라.
แทบๆนะคะทุกคน
呜呜呜
ไอ
Everyone double tap
呜！
เนี้ยเปิดไม่ได้อะ
please. 다들 좋아요 눌러주세요.
안녕하세요。
한국 사람이라면 좋아 요 눌러 주세요.
ขอบคุณค่ะพี่บีบี
오, 잠깐만 잠깐만.
กดแล้ว
Triple triple.
噔噔，
เนี่ย หรือต้องไปฝั่ง
呃，欧尼，Thank you, happy please。
Double tap please.
เนี่ยมัน reset มันไม่ได้
噔噔噔
우리 가보자.
หรือไม่ต้องกดสีเหลืองรอบนึงวะ
，Tap tap screen. First gift
Double tap.
ค่ะ พี่บีบี
triple time. The international game.
เหมือนไปอีกแล้ว
Everyone double tap please.
มาลอง
噔噔噔，他们好有票啊，哥哥们，我们也
Let's go.
ทุกคนแท็บๆให้หน่อยนะคะ
上一点，我们也上一点。噔噔，我们也让他知道，台湾
Everyone
不 输韩国，
double tap please. Yeah, and that is so important.
他们三个都是韩国的耶。
너무
หนูต้องปิดเสียงเขาไหมอะ
噔噔噔噔噔噔，谢谢海哥。
หรือว่าโอเค
오빠 고마워.
噔噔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 噔
태피 태피 쿠다 사이네.
Hello, Taurus。
태피 마사.
恭喜星海哥 升级！
Yes, yes, hello.
噔噔噔噔，
근데 진짜 대박이다.
我们让他们知道韩国，
Double tap please.
我们可以一打三。噔噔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 
ไม่ได้เลยอ่ะจีน โอ้ขอบคุณค่ะพี่บีบี Good morning Good morning
噔噔，啦啦
ปิดเสียงโอเคได้ค่ะ
啦啦啦啦。
ปิดแหละ ฟิว อันนี้ด้วย
<laughs> แต่อันนี้กูทำเอง
อันนี้เข้าปะ เข้ากว่าอีอ่ะ
กูว่าเอาสีฟ้ามาตัดเก๋กว่า
ไม่สีฟ้าเอาไปอยู่แล้วแต่มันบางหมายถึงอันเนี้ยกันหนาวอ่ะเข้าปะ
ดีกว่า
เข้าปะ
ลองลองลองสลับดิ ลองเอาอันนั้นดิเพราะว่าอันนี้มันออก
อันไหน
มัน
เอาอันไหนนะ เอาอันไหนมา
กูว่าขาวอาจจะเก๋ ลองใส่ได้ปะ
เข้าไหน
มึงบอกว่าเข้ากว่าอันขาวที่ใส่เมื่อวานใช่ปะ
ใช่
ลองใส่นั้นได้ปะ
อ่ะ <laughs> กี่ตัวแล้ว นับสิ เขาเลือกให้นะ เขาแบบเขาไม่เชิงเลือกให้เขาเอาตัวนี้ไปสิเอาตัวนี้ไปสิเอาตัวนี้ไปสิ จะให้เอาไปสิบตัว ทำไมไม่เอาตัวนี้แล้วก็แบบไม่มันใหญ่ เนี่ย ใหญ่เกิน อ่ะ ใช่ว่ามันดูแบบเต็มเกิน
อืมตัวเมื่อกี้
ใช่
ตัวนี้เก๋จริงๆทรงมันน่ารักมาก โตอินโตอิน
เข้าใจเขา
อุ้ยบินสวยมากอ่ะ
โอ้ ยังไม่จบกับปาก
มึงดูดิ มันจะมันจะมีสักกี่ครั้งที่ทำออกมาได้เหมือนเป๊ะแบบเหมือนในอีโมจิอะ
แต่ที่นี่เขาฮิตผิวแทนๆว่ะเนาะ
อืม
เขาไม่ฮิตผิวขาว
วันนี้กูฟาด contour ฉ่ำ เพื่อความแทนที่ไม่ค่อยมีแต่กำลังพยายาม
ไปซื้อที่ทาผิวแทน พี่องค์ชายบอกว่าบอบอฝากบอกจีนด้วยด้อมซูชิรายงานตัวจ้า
Let's eat sushi.
ครีมทาผิวของอะไรอ่ะอันนี้เป็นครีมกันแดดบีโอเลโง่ <laughs> ไปเซเว่นไป
มึงแนะนำดีครีมทาผิวอ่ะ
ไม่ ไม่ทาผิวค่ะ <laughs> ขี้เกียจ
อืมฉันขาดอะไรดีคะ
ไม่ได้ทาเลยค่ะแต่เอามานะแต่ไม่ทา เอาของ Victoria's Secret มาเอ้ย Bath and Body มา ขี้เกียจทา ทาครีมกันแดดก็บุญละ เป้เหรอแม่อ๋อไม่ใช่
ไม่ไม่กันแดดนะ
รู้กัน
เอออะไร
เนื้ออ่อนเนื้ออ่อน
กลิ่นน้ำหอม
ใช่ค่ะ ตลกอะ
อืม
ตลกตัวเอง เพลงอะไรวะ
โอเค โอเค
โอเคทุกคนหนูไปก่อนนะคะ มั่ว
บ๊ายบาย
มั่วมั่วมั่ว ใช้น้ำหอมแบรนด์เกอร์แรงค่ะ เกอร์แรง <laughs> บ๊ายบาย บาย